น้อยเนี่ยยงฉี กล้าบอกว่าไม่ละอายต่อข้าอีก ข้าเห็นหมดแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้ว เฮ้ย องค์หญิงองค์หญิงจะไปไหนอีกเพคะนี่มันดึกแล้วข้างนอกมืดมากนะถ้าจะไปก็เอาโคมไฟไปด้วยสิเพคะ
เสี่ยวเยี่ยจือเสี่ยวเยี่ยจือนี่ไปแล้วเหรอ มันจะเกิดเรื่องหรือไปก่อเรื่องอีก ไม่ได้หรอกข้าต้องไปดูนางก่อน เสี่ยวเยี่ยจือ เสี่ยวเยี่ยจือ เสี่ยวเยี่ยจือจะอยู่ไหนออกมานะ ฉันน่าเป็นห่วงจริงๆเลย ดึกป่านนี้นายจะไปไหนได้นะ ถ้าไม่หาให้เจอนางต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่เลย เสี่ยวเยี่ยจือ
ใครอ่ะหยุดนะเอ้า
อ้าวองค์ชายทรงพระเจริญ
องค์ชายทรงพระเจริญ
ลุกขึ้นเถอะ เห็นองค์หญิงหัวจูหรือเปล่า
ไม่เห็นพะยะค่ะ
ไม่เห็นพะยะค่ะ
องค์ชายทรงพระเจริญ
พวกเจ้าใครเห็นองค์หญิงหัวจูบ้างอะ
ไม่เห็นเพคะ
เสี่ยวเยี่ยจือ เสี่ยวเยี่ยจือ
องค์ชายทรงพระเจริญ
พวกเจ้าเห็นองค์หญิงหัวจูไหม
ไม่เห็นเพคะ
เสี่ยวเยี่ยจือฝนจะตกแล้วจะออกไปข้างนอกได้ไหมรีบกลับมาเถอะ
当天地混沌初开。